สวัสดีค่ะทุกท่าน ProudPanPrediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาเมษนะคะ การทำนายจะมีผลในเดือนตุลาคมถึงธันวาคมค่ะในช่วง 3 เดือนนะคะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะหากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดนะคะ ทราบเพียงราศีเกิดนะคะ คือท่านเกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ก็สามารถดูได้นะคะ เพียงแต่ว่าจะมีผลประมาณ 30% ค่ะ ดิฉันได้ทำการอธิษฐานและเลือกไพ่ออกมาค่ะ เราจะเห็นได้ภาพไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้Ace of Cups ค่ะ เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ในช่วงตุลาคมถึงธันวาคมเนี่ยชีวิตของคนลัคนาเมษจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะ จริงๆแล้วมีการเปลี่ยนแปลงมาช่วงปลายปีนะคะ แล้วก็กลางปีนะคะ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนสิงหากันยานะคะ แต่ความเป็นนักสู้ของคนลัคนาเมษความ ใจร้อนที่จะประสบความสำเร็จความตั้งใจนะคะ ความเป็นผู้นำนะคะ ความมีศักยภาพนะคะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ ต้องบอกก่อน ไม่ว่าจะเจออุปสรรคแต่ละครั้งเนี่ย คนลัคนาเมษก็จะเอาอยู่นะ เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ มีความฉลาด วางเป้าหมายให้กับตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ กล้าได้กล้าเสีย มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองว่าทำสำเร็จแล้วก็ทำได้ดีนะคะ มีไฟมีพลังนะคะ ในวันที่ท้อแท้ก็สร้างนะคะ พลังหรือ ความเป็นนักสู้นะคะ ก็จะออกมานะ แล้วก็สามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้ อย่างไพ่ใบแรกเนี่ย ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย ในช่วงตุลาคมถึงธันวาคมเนี่ย เป็นไปได้นะ ชีวิตของคุณเริ่มมีความสบายขึ้นนะ เข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตนะ มีการเปลี่ยนแปลงนะ จากเมื่อก่อนนี้อาจจะมีปัญหานะ ในเรื่องการงาน ตอนนี้เริ่มมีคนเข้าใจนะคะ ในตัวตนของคุณนะคะ ชื่นชมในการทำงานของคุณนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในช่วงแรกเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าคนลัคนาเมษเป็นคนเหมือนใจร้อนนะ เวลาที่ไม่ชอบใครก็แสดงออกเลยนะคะ จะพยายามไม่ฝืนนะคะ หรือว่าพยายามแยกตัวออกมา ในตอนนี้ก็เหมือนกันเริ่มมีการลงทุนนะ หรือทำอะไรใหม่ๆนะ มีโอกาสที่มีความก้าวหน้านะ มันอาจจะเป็นในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ เจ้านายชื่นชมเรามอบหมายงานบางสิ่งบางอย่างให้กับเรานะ แล้วก็ได้มีภาระ นะคะ หรือหน้าที่ที่ต้องทำนะคะ หรือว่า เป็นไปได้ว่าได้เป็นเหมือนคนที่แสดงออก ด้านความคิดเห็นก็ได้ในที่ประชุมนะแสดงออกของความสามารถนะคะเพียงแต่ว่าอาจมีบางท่านที่อาจจะยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะแต่ว่าได้รับมอบหมายงานต่างๆให้นะคะการเงินถือว่ามีการเงินที่ดีกว่าแต่ก่อนนะเมื่อก่อนอาจจะต้องหมุนเงินมีความเครียดมีความกังวลในช่วงตุลาคมถึงธันวาคมนี่เป็นไปได้ว่าการเงินเริ่มดีขึ้นมีมาจากการงานหรือจากธุรกิจที่เราทำอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าต้องรอนะโอกาสบางสิ่งบางอย่างนะมันต้องเป็นจังหวะและโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถนะคะ หรือมีบางท่านนะมีการเริ่มต้นทำอะไรที่มันแปลกใหม่นะคะแล้วมันก็ท้าทายความสามารถของเราอาจจะต้องเปิดร้านก็ได้หรืออาจจะทำธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยทำมาก่อนแล้วเราต้องไปศึกษานะคะแต่คนลัคนาเมษเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้นะใฝ่รู้นะคะแล้วเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ก็จะทุ่มเทนะคะดังนั้นความรักเนี่ย มันจะมีผลจากการงานด้วยนะต่อให้การงานของคุณดีการเงินดีแต่คุณเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับการงานหรือการเงินเนี่ยบางทีความรักมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นถ้าคุณเพิ่งเริ่มคบใครสักคนหนึ่งนะอาจจะไม่มีเวลาให้กับเขาแต่คนลัคนาเมษเป็นคนฉลาดนะคะดังนั้น พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จในเวลาเดียวกันคุณก็อาจจะมีการคุยกันนะด้านความรักเพราะไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยจะพูดถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะไม่ว่าจะเป็นด้านความรักด้านครอบครัวก็ได้หรือการที่เรามีความรู้สึกผ่อนคลายหรือว่ามีชีวิตที่ดีขึ้น นะคะหรือแม้กระทั่งความรักที่เรามีรักอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นคนที่คุยกันนานแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ได้หรือเป็นสามีภรรยากันนะคะอันนี้ไม่น่าห่วงเหมือนมีความเข้าใจกันนะคะ ส่วนไพ่ใบที่2เนี่ยคุณได้ Queen of Pentacles เป็นราชินีถือเหรียญ เราจะเห็นได้ว่า มันมีแนวโน้มนะที่ความสำเร็จ หรือสิ่งที่เราคาดหวังไว้เนี่ยโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จมันมีสูงต้องบอกก่อนนะคะอย่างเช่นการงานเนี่ยถ้าคุณคาดหวังอะไรโอกาสที่มันจะเป็นไปได้สูงคนลัคนาเมษไม่ใช่เป็นคนที่คาดหวังอะไรในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะ เหมือนคุณทำงานดีอย่างเงี้ยแล้วคุณเจ้านายชื่นชมคุณคุณก็มีความหวังที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคือมันมีความคาดหวังในความที่มันเป็นไปได้สูงนะไม่ใช่โอ้โหไปขาดลามาสายแล้วก็หวังที่จะขึ้นตำแหน่งมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้นะต้องบอกก่อน ถ้าคนลัคนาเมษเนี่ยเปลี่ยนงานโอกาสได้งานสูง มีคนทาบทามหรือเสนองานบางสิ่งบางอย่างให้เราหรือเราอาจจะทำงาน2ตำแหน่งนะคะหรือเป็นไปได้มีอาชีพเสริมนะคะมีความสุขในการหาเงินอยากให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงนะคะมีการปรับเงินเดือนเพิ่มก็ได้นะถ้าทำงานในองค์กรมานานโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันมีสูงนะต้องบอกก่อนแต่ว่าคนลัคนาเมษใน100คนแล้วก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทุกคนโอกาสที่มันเป็นไปได้สูงนะต้องบอกก่อนเพราะว่ามันมีผลมาจากในอดีตด้วยคนลัคนาเมษเป็นคนที่ตั้งใจอยู่แล้วทำอะไรเนี่ยตั้งใจนะคะไม่ใช่เหมือนว่าไป เช้าชามเย็นชามนะคือเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นอยากเห็นความสำเร็จดังนั้นโอกาสที่มันประสบความสำเร็จมัน มีรายได้จากการงานแน่นอนจากอาชีพเสริมจากเงินตกเบิกนะหรือมีคนอุปถัมภ์เราหรือมีการเสี่ยงโชค ไม่ได้หมายความว่าให้คนลัคนาเมษเสี่ยงโชคนะเพราะโอกาสที่จะเสี่ยงโชคได้เพราะคุณเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย เราจะเห็นคนลัคนาเมษเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจอะว่าโหเราฉันมั่นใจ ฉันก็เสี่ยงนะคะคือเป็นคนที่มั่นใจถึงเสี่ยงกล้าได้กล้าเสียแต่ว่าถ้ามีความรู้สึกโอ้โหไม่สบายใจไม่อยากเสี่ยงโชคไม่อยากอะไรคุณก็คือไม่ทำนะอันนี้มันเป็นความสบายใจเป็นความสุขเหมือนว่าทำแล้วโอกาสที่มันจะได้มีสูงนะคะต้องบอกก่อนโอกาสที่จะมีโชคลาภก็มีนะคะแต่ไม่ได้แนะนำต้องบอกก่อนนะคะ ในช่วงนี้มีเสน่ห์ นะคะไพ่ใบนี้คือตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลัคนาไม่มีเสน่ห์พูดอะไรไปคนก็เชื่อฟังชื่นชมคล้อยตามนะคะเรียกว่าถ้าเป็นนายหน้าเป็นคนที่ประสานงานอะไรต่างๆเนี่ยได้รับความไว้วางใจหรือเชื่อถือได้สูงนะ โอกาสที่ ผู้หญิงเนี่ยพบรักนะคะหรือ พบรักกับคนที่มีความพร้อมสูงเหมือนชีวิตเราเป็นคุณนายต้องบอกก่อนนะหรือเป็นไปได้ว่ามีคนเข้ามาหลายคนแต่คุณไม่ได้เลือกไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะด้านความรักในช่วงตุลาคมถึงธันวาคมมันเป็นช่วงระยะยาวนะใน3เดือนเนี่ยเหมือนชีวิตเราเริ่มปรับหรือเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตนะคะมีความสุข คนลัคนาเมษเนี่ยมีความเป็นผู้นำสูงดังนั้นเวลาที่ตั้งเป้านะถึงความรักเนี่ยก็อยากได้คนที่พร้อม นะคะแล้วก็เคียงข้างไปกับคุณนะไม่ได้หมายความว่าจะหาใครก็ได้เข้ามาในชีวิตใครเข้ามาฉันก็เลือกไม่ใช่คนลัคนาเมษเป็นคนที่เหมือนช่างเลือกนะคะคืออยากได้คนที่พร้อมนะคะเพียบพร้อมนะคะนี่มันก็เป็นสิ่งดีนะคือคุณไม่ได้รีบร้อนแต่เพียงแต่คุณเป็นคนที่กระหายความสำเร็จนะคะหรือใจร้อนที่จะประสบความสำเร็จแต่ด้าน เรื่องความรักคุณไม่ได้รีบร้อนในตอนนี้แต่ถ้าแต่งงานแล้วหรือมีความรักอยู่แล้ว มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องคุยกันนะปรับความเข้าใจกันเพราะเหมือนว่าในช่วงนี้คุณมีเสน่ห์อาจจะมีเรื่องมือที่3เข้ามานะคะมันก็เป็นระยะยาวนะใน3เดือนซึ่งมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้แต่ว่าไม่ได้ห่วงด้านความรักเลยต่อให้ไพ่ไม่ได้บอกว่าชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จด้านความรักก็เชื่อว่าคนลัคนาเมษจะมีความรักที่ดีนะเพราะคุณเป็นคนที่ มีความฉลาดนะคะแล้วก็เชื่อมั่นตัวเองมีความพยายามนะคะแล้วก็วางเป้าหมายทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณวางแผนหรือวางเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินแม้กระทั่งความรักมันย่อมไปได้ดีนะคะอันนี้ไม่น่าห่วงแต่ไพ่ใบที่3ค่ะคุณได้ Four of Wands ค่ะเป็นไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่ใบนี้ก็ถือว่าดีนะมีความสุขนะคะ ชีวิตที่เราที่คนลัคนาเมษพบเจอที่ผ่านมาเนี่ยมีความขัดแย้งนะคะบ่อยครั้งที่เวลาทำงานแล้วอาจจะไม่ถูกชะตาคนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบขี้หน้าเราหรือช่วงที่เรามีเสน่ห์เนี่ยคนก็อาจจะอิจฉาเราก็ได้หรือไม่เข้าใจเรานะต้องบอกก่อนบางทีก็บางคนก็หมั่นไส้อิจฉานินทาใส่ร้ายแต่ตอนนี้คุณมีความสุขอ่ะเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตราบรื่นนะเหมือนสบายๆนะคะ มีความคิดที่อยากจะทำธุรกิจนะคะอยากมีความก้าวหน้า คนลัคนาเมษต่อให้รับราชการนะคะหรือมีงานที่มั่นคงแล้วก็อยากทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆเหมือนอยากทำอะไรให้ตัวเองไม่ได้อยู่นิ่งนะคะและมีรายได้ที่ดีเข้ามานี่คือความคิดของคนที่รักความก้าวหน้านี่คือข้อดีนะต้องบอกก่อนและสิ่งที่คุณอยากจะทำธุรกิจเนี่ย มันเหมือนว่าเป็นธุรกิจที่คุณรักแล้วก็สามารถทำได้ดีนะคะมีความมั่นคงมีโอกาสที่มันจะเจริญเติบโตก้าวหน้าถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับของสวยของงามแล้วก็อาจจะเป็นอาหารก็ได้นะคะคือทำในสิ่งที่เรารักนะคะมีโอกาสที่เริ่มต้นด้านธุรกิจมีโอกาสเริ่มต้นด้านความรักนะคะหรือมีโอกาสที่ได้ใช้เวลาพักผ่อนนะคะหรือไปเที่ยวกับคนที่เรารักหรือมีโอกาสลงทุนทำธุรกิจกับคนที่เรานับถือหรือเราเชื่อมั่นเขาในระดับหนึ่งนะคะเหมือนว่าในช่วงนี้มันมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในช่วงตุลาถึงธันวาคมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่าคนลัคนาเมษเนี่ยวางแผนแล้วมันเป็นจังหวะที่ดีมีโอกาสที่ดีนะคะแต่หลังจากนั้น ไพ่ใบต่อมานี่น่าสนใจนะคุณได้ The Hermit ไพ่ฤาษีสันโดษ ชีวิตของคนเราเนี่ยบางทีที่เราคิดว่ามันประสบความสำเร็จมันจะต้องมีเวลาที่ปล่อยวางนะหรือปลีกตัวออกจากสังคมเพื่อคิดบางสิ่งบางอย่างหรือวางแผนไม่ได้หมายความว่าคุณเศร้าเหลือเกินแล้วแยกตัวจากสังคมเป็นไปได้ชีวิตอาจจะวุ่นวายนะเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินหรือความรักก็ปลีกตัวออกมาเลยขอคิดอะไรอยากจะทำธุรกิจขอวางแผนก็ได้วางเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างนะคะ เมื่อเราอยู่กับตัวเราเราจะคิดได้อย่างดีนะเป็นตัวเราเป็นคนที่ตัดสินนะคะว่าเราควรจะทำอะไรบางทีเนี่ยเรา ได้ยินนะคะคนอื่นนะคะหรือคำแนะนำจากคนอื่นหลายคนเนี่ยเราไม่รู้จะเชื่อใครดีแต่คนที่ตัดสินได้ดีที่สุดคือตัวเรานะต้องบอกก่อนดังนั้นเวลาที่คุณแยกตัวออกมาเนี่ยเพราะไม่อยากให้ชีวิตมีความวุ่นวายไม่อยากให้คนเข้ามาวุ่นวายกับเราขอคิดบางสิ่งบางอย่างลงทุนอะไรบางอย่างและวางแผนแล้วก็ขอคำปรึกษาก็เป็นสิ่งที่ดีนะหรือแม้กระทั่ง คนลัคนาเมษเนี่ยมีเพื่อนเยอะนะเราจะเห็นหลากหลายเลยคนลัคนาเมษเนี่ยคบกับทุกคนได้ทุกระดับนะคะยิ่งบางคนเนี่ยเป็นตำแหน่งหัวหน้างานเนี่ยมีลูกน้องภายใต้บังคับบัญชานะคะดังนั้นบางทีบางคนก็สร้างปัญหาให้กับเราสร้างเรื่องปวดหัวเราแยกตัวออกมานะไม่วุ่นวายการเงินของคุณจะดีขึ้นคนลัคนาเมษบางครั้งเนี่ยการที่เราเป็นผู้นำคนเป็นหัวหน้าคนเราอาจจะต้องเสียเงินมากกว่าคนอื่นดังนั้นการที่เราปลีกตัวออกมาไม่ได้พบเจอเพื่อนฝูงไม่ได้เข้าเกี่ยวกับเรื่องโลกโซเชียลเราอาจจะวุ่นวายเกี่ยวกับ การศึกษาหรือเรียนรู้ธุรกิจบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะทำดังนั้นเราจะมีเวลาเต็มที่กับธุรกิจของเราเรามีเวลาเต็มที่กับการแก้ปัญหางานของเราวางแผนงานของเราหรือทำธุรกิจอะไรของเราหรือค้าขายบางสิ่งบางอย่างตอนเย็นก็ได้ธุรกิจออนไลน์ก็ได้หรืออาจจะเป็นเปิดร้านนะคะในช่วงเสาร์อาทิตย์อาจจะช่วยเพื่อนหรือมีงานพิเศษเราทุ่มเทได้เต็มที่ดังนั้นการเงินจะดีนะคะด้านความรักมีคนเข้ามาในชีวิตของเราอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าก็ได้เป็นคนที่มีความรู้ นะคะหรือว่าเป็นคนที่ศึกษาสามารถให้คำปรึกษาเราได้นะคะหรืออยู่ดีๆเราก็สนใจด้านโหราศาสตร์ก็ได้นะคะอันนี้มันมีความหมายหลากหลายนะคะหรืออยู่ดีๆก็อาจจะเป็นไปได้พบรักกับคนที่เขาอายุมากกว่าแล้วเราชื่นชมเขาแต่อาจจะไม่ได้เป็นความรักเป็นการชื่นชมนะคะดังนั้นใน3เดือนเนี่ยความรักของคุณเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาอยู่แล้วแต่คนที่ตัดสินใจได้ดีคือตัวคุณนะคนลัคนาเมษเนี่ยบางครั้งรอจังหวะและโอกาสที่ดีเวลาที่มีความรักถ้ามันยังไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อเนี่ยบางทีคุณก็หยุดนะแล้วก็ชะลอความสัมพันธ์แล้วก็เป็นเพื่อนคุยกันไปก่อนคือคุณเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตนะคะนี่คือข้อดีแต่พอไพ่ใบที่5คุณได้ Queen of Wands กับเป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้าเห็นไหมคะ คนเราทุกคนเนี่ยจะต้องพบเจอปัญหานะและอุปสรรคนะคะ คนลัคนาเมษก็เหมือนกันบางทีเนี่ยเวลาที่เจออุปสรรคปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดจากคนอื่นเนี่ยแล้วคุณเข้าไปมีส่วนในการแก้ไขปัญหานะหรือด้วยความที่คุณเป็นคนรักเพื่อนรักครอบครัวรักทุกคนนะคะแล้วก็มีเป็นคนที่เหมือนคิดบวกนะคะ อยากจะช่วยเหลือเขาแต่ไม่ได้คิดเลยว่าการที่เราเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาเราจะต้องไปรับผิดชอบนะคะคุณไม่ได้มองตรงนั้นแต่ความเชื่อมั่นว่าตัวเองคุณนะคะตัวคุณเองสามารถแก้ปัญหาได้นี่ก็เป็นสิ่งดีนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยมันทำด้วยพลังนะคะหรือความเชื่อมั่นหรือความดีเนี่ยบางทีการที่เราช่วยเหลือคนอื่นคนอื่นเขาก็จะเข้าใจในความรู้สึกของเรานะว่าเราปรารถนาดีเราอยากช่วยเหลือคนอื่นเพียงแต่ว่าให้ระวังนิดนึง บางครั้งการแก้ปัญหาของคนลัคนาเมษจะมีความใจร้อน มีอารมณ์แปรปรวนนะคะ หรือความหงุดหงิดเหวี่ยงวีน เวลาพูดอะไรโดยไม่ทันคาดคิดอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่อยากจะบอกว่าการที่เรามีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่น หรือการที่เราสื่อสาร แล้วก็แสดงออกมาในรูปของอารมณ์เนี่ย บางคนอาจจะ ไม่ได้โกรธคุณนะ เขาเข้าใจในความเป็นตัวตนของคุณนะคะ ความดีนะคะ หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยช่วยเหลือคนอื่นทำให้คนทุกคนเนี่ยเข้าใจคุณนะ แต่ก็จะมีบางคนที่เขาไม่ชอบเรานะ ต่อให้คนลัคนาเมษจะทำดีแค่ไหนก็ไม่อาจจะไม่ชอบนะ หรืออิจฉาคุณ อันนี้ต้องก็พยายามลืมไปนะ คนลัคนาเมษเนี่ย เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ต่อให้ทำดีแค่ไหนก็มีคนหมั่นไส้นะคะ ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าอิจฉาเรานะ ก็ไม่ต้องไปคิดมาก ตอนนี้เพียงแต่ว่าถ้าเวลาเกิดคนอื่นเกิดปัญหา และเรามีส่วนเข้าไปช่วยเหลือเขาก็ขอให้คิดว่าเสมอตัวนะ ทำดีก็อาจจะไม่ได้ชื่นชม แต่ถ้าทำพลาดนิดนึงเขาอาจจะว่าเรานะ ก็พยายามลืมไป เพราะว่ามันเป็นการทำนายในช่วง 3 เดือนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะต้องมีทั้งความสำเร็จความทุกข์บ้างนะ หรือปัญหาให้คุณปวดหัวบ้าง แต่ท้ายที่สุดคุณจะแก้ปัญหาได้นะคะ แล้วก็สถานการณ์ต่างๆมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ก็ปล่อยวางบ้าง บางทีเนี่ยเจอปัญหาอะไรเนี่ย พยายามลืมๆไปบ้างนะคะ ถ้าเราไม่จำเป็นต้องไปช่วยเหลือก็ไม่ต้องช่วย แล้วก็เรื่องการค้ำประกัน การยืมเงินนะคะ การเซ็นสัญญาอะไรต่างๆ ต้องมีความรอบคอบนะคะ ช่วยเหลือเขาได้ แต่เวลาที่เราลำบากจะไม่มีใครช่วยเหลือเรา ตรงนี้ต้องระวัง แต่ท้ายที่สุดเนี่ย ไพ่บทสรุปคุณได้Three of Cups เป็นไพ่3ถ้วยถือว่าโชคดีนะ ถือว่าเป็นบทสรุปที่ดีในช่วง 3 เดือนเนี่ย ก็ถือว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเริ่มสบายใจ มีการเฉลิมฉลองนะ ได้รับข่าวดี ได้รับคำชื่นชมนะ คนที่มีปัญหาด้านสุขภาพ คนลัคนาเมษเนี่ยมีปัญหาด้านสุขภาพด้านหลัง ด้านขาบ่อยๆนะ เราจะเห็นช่วงนี้คนลัคนาเมษปวดหลังปวดขา มีบางท่านแบบบ่นว่ามีเกี่ยวกับเรื่องท้องนะ ปวดท้องหรืออะไรก็แล้วแต่จะเริ่มดีขึ้นนะ ในช่วง 3 เดือนเนี่ย เหมือนว่าเราได้ใช้เวลาผ่อนคลายเข้าใจ บางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของการรักษาสุขภาพนะ เรื่องการทำงานบางทีเครียดกังวลเรื่องอาหารนะคะ แต่พอเราเริ่มสบายใจนะคะ ยอมรับในความเป็นจริงของชีวิตปัญหาต่างๆ สามารถหมดไปได้นะคะ เมื่อมีความสุขขอให้รับมันอย่างเต็มที่ เวลามีทุกข์ก็ต้องพร้อมที่จะต่อสู้กับมันนะ คนเราอย่าคิดว่าเราจะมีความสุขไปตลอด 365 วันหรือตลอดชีวิตนะคะ บางครั้งเราทุกข์บ้างเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ เวลาเราสุขเราก็ขอให้ใช้มันอย่างเต็มที่นะคะ ชีวิตของคนเรามันก็มีทั้งสุขนะคะ และทุกข์นะคะ ในตอนนี้ก็เหมือนกันคุณมีพลังอย่างเหลือเฟือในการทำงานนะคะ ยิ่งถ้าคุณทำงานในองค์กรหูมีความสุขเหลือเกิน ทุกวันจันทร์เนี่ย ฉันอยากจะตื่นไปทำงานเลย เมื่อก่อนนี่เบื่อเหลือเกิน โอ้เมื่อไหร่จะวันศุกร์สักทีแต่ตอนนี้พอวันจันทร์ชีวิตของฉันต้องเดินหน้าต่อถ้ายิ่งวันจันทร์มันก็จะเวลามันก็จะผ่านไปเร็วความสำเร็จมันก็ยิ่งมาเร็วคุณเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเวลาปัญหาต่างๆมันเริ่มคลี่คลายมันเหมือนว่ามีความสุขเข้ามาแทนที่เนี่ยคุณก็ยิ่งมีพลังนะในการทำงานนะคะมีความรอบคอบมีความใจเย็นการเงินไม่ขัดสนนะต้องบอกก่อนมีการเงินที่ดีมาจากการงานนะคะแล้วก็มาจากการที่เรา ทำธุรกิจก็ได้มีหรืออาชีพเสริมหรือมีคนมอบให้เราไม่ได้หมายความว่ามีการสูญเสียนะการที่เราได้มรดกจากใครญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งเราไปซื้อบ้านหรือซื้อรถมือสองแล้วได้ราคาดีนะคะรถสภาพดีบ้านสภาพดีราคาถูกนั่นคือสิ่งที่เราได้กำไรนะอย่าไปแปลว่าการที่เราได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราต้องสูญเสียอะไรไปนะคะอย่าไปมองตรงนั้นคนเราเนี่ยเวลาบางครั้งมันเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีในชีวิตของเราเสี่ยงโชคก็ได้ซื้อของอะไรก็แล้วแต่ได้ราคาถูกแต่คุณภาพดีมากมายนะคะหรือแม้กระทั่งได้รับโอกาสที่ดีในด้านที่การงานหรือแม้กระทั่งธุรกิจ นะคะมีมิตรที่ดีเข้ามาในชีวิตของเราบางครั้งคนที่เจอกันบังเอิญคุณไปเที่ยวแล้วเจอใครสักคนโดยบังเอิญนะแล้วก็หลังจากนั้นได้คุยกันได้ติดต่อกันได้ไอเดียดีๆนะคนเราเนี่ยเวลาที่ได้คุยกับคนหนึ่งคนคุณจะได้ แนวคิดแบบใหม่มาหนึ่งอย่างหลังจากนั้นเวลาที่คุณคุยอีกครั้งหนึ่งแนวคิดก็เปลี่ยนไปนะคะไปในคือมันเพิ่มพูนนะคะคนลัคนาเมษเป็นคนฉลาดอยู่แล้วเวลาที่อ่านใจคนออกนะคุยกับใครแล้วเขาเป็นมิตรหรือสร้าง ผลให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นคุณจะรับรู้ได้แต่คนไหนที่ทำให้ชีวิตของคุณตกต่ำคุณจะแยกตัวออกมาเลยดังนั้นคุณมีเซนส์เวลาที่เจอใครสักคนหนึ่งนะแต่ก็ขอให้ระวังนิดนึงไม่ใช่โหเจอใครมาใหม่ๆแล้วเขาพูดดีกับเราแล้วก็เชื่อนะคือคุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้วอันนี้ไม่ห่วงนะคะ ในช่วงนี้เป็นโอกาสดีนะที่คนในที่ทำงานชื่นชมคุณนะคะแล้วก็อาจจะเป็นไปได้มีการมีมิตรภาพดีๆขึ้นมานะคะมีโอกาสได้กลับไปสถานที่เก่านะต้องบอกก่อนอาจจะเป็นไปได้ไปพบเพื่อนเก่าก็ได้มีการเลี้ยงรุ่นก็ได้ในช่วงตุลาถึงธันวาก็เป็นเรื่องปกตินะบางคนเนี่ยมีการนัดเพื่อนเก่าหรือได้กลับไปหาครอบครัวเก่าญาติพี่น้องนะได้เหมือนไปชาร์จแบตเตอรี่นะมีความรู้สึกว่าโหชีวิตของฉันพลังมาเหลือเฟือได้กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ได้กลับไปหาญาติพี่น้อง เพื่อนนะคะได้เล่าความเป็นไปนะคะหรือได้ทำอะไรในสิ่งที่เราตั้งใจหรือฝันนะนี่คือข้อดีนะคะแล้วก็แต่ท้ายที่สุดคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนก็ขอให้3เดือนนี้ตุลาคมถึงธันวาคมเนี่ยเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็มุ่งมั่นอย่าไปยอมแพ้มีความเป็นนักสู้อย่างที่เคยเป็นมานะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะก็ขออวยพรนะคะขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองคุณและครอบครัวจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองสมหวังสมปรารถนา มีสติมีปัญญาในการแก้ปัญหานะคะ พบเจอแต่คนดีๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ